วิธีหลอกคนโง่แบบง่ายๆ เอ้า ทำไมดูไม่ได้อะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอชิบหาย <laughs> คุณผู้ชมผมโดนแล้ว <laughs> ผมโดนเองแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้ก็กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมทำไมต้องกระดกลิ้นด้วยไม่เข้าใจนะ สำหรับ อี พี นี้ก็กลับมาแล้วคุณผู้ชมนะจากเกรียนๆฮาเวรีกูด อี พี สองนะคุณผู้ชมจะเป็นคลิปจากที่ทางบ้านส่งมาให้ผมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะแต่วันนี้ผมเสียดายเสียดายคุณผู้ชมไม่มีคลิปแบบเกรียนๆมาปั่นคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม <laughs> แบบเปิดคลิปมาโดนหลอกด่าอะไรวันเนี้ย <laughs> คนดูน่าจะโดนไปสอง อี พี แล้ว แต่ <laughs> อี พี ที่เสียดายนะไม่มีนะคุณผู้ชมถ้ามีคุณผู้ชมโดนแน่ผมบอกเลย คุณผู้ชมโดนผมแน่ผมบอกเลยคุณผู้ชมครับก่อนนี้ไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจผมเลยนะคุณผู้ชมใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยคุณผู้ชมนะจะสี่แสนซับแล้วแล้วก็ขาดอีกแค่หนึ่งแสนจะห้าแสนนะครับ <laughs> แค่หนึ่งแสนเหรอใช้คำว่าแค่เหรอสำหรับใครที่ไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเพื่อการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันดีกว่าจะมีคลิปของใครบ้างที่ได้ เอ็ม วี พี เวรีกุ๊ด นะไปดูกันเลยครับนี่ต่างหากบาลิตคู่ของจริง เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ <laughs> อยากลองปะล่ะฮะไอ้วอก็ไม่อยู่นะอย่างเงี้ย <laughs> ในทีวีนี่บอกเลยว่าบาลิตนี่โคตรแรงนะคุณผู้ชมนะยิงโดนหัวแม่เท้ายังตายครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นคนติดเกมส่งครั้งแรกครับ
ผู้ที่เคยได้พรและถูกขับไล่จากสวนแห่งสวรรค์คนนี้
อ่า
ในวันนี้จะได้กลับมาหันคมเขี้ยวของเขาใส่พระเจ้าชายผู้เป็นต้นกำเนิดของเหล่ามวลมนุษย์บุคคลผู้มีเพียงแค่กำปั้นเท่านั้นที่จะใช้ในการต่อสู้นี้
อ่า อ่า โอเค
ชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ชีวิต เขาก็คือผู้ก่อกำเนิดแห่งบาปด้วยเช่นกัน
ใคร
ชายที่ถูกเหล่าทวยเทพชิงชัง จนถูกไล่ออกจากสวนแห่งเอเดน
อ่า
ชื่อของเขาคือ
ไอ้ยุทธ <laughs> เออไอ้นี่ได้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  เวรีกู๊ด เวรีกู๊ด คลิปนี้นะน้องแทนตะวันไม่ฮาแต่ดูหน่อย เหยียดเค
อาร์ยูโอเคที่ว่าตึงยังต้องยอมให้กับผู้ชายคนนี้
อืมอ๋อ
สโคปใหม่สโคปตั้งไอวอล
<laughs> ไอเออ <laughs> หน้าตาจริงจังเลยนะ <laughs> ทุกทิศ <laughs> คลิปนี้ก็ฮาอยู่ตอนผมดูแรกๆแต่ผมเคยดูแล้วนะครับคุณผู้ชมมันเลยไม่ฮานะอะไรฤทธิเดชส่งครั้งแรกครับ
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the rain, these niggas know that.
สำรีส่งครั้งแรกดูหน่อยค่ะ
ไม่ใช่มาจีบเรา เราเป็นนักเลงเอาเธอชอบคนตลก เธอก็ไปจีบคนตลก
อ่า
ไม่ใช่มาจีบเรา
อ่า
เราเป็นนักเลงเอาสักกระบอกไหมอะปืนเหรอข้าวหลามอะ เอาสักเล่มไหมมีดเหรอสมุดอะ
เล่นเองตบมุกเอง
เอาสักเม็ดไหมลูกกระสุนเหรอลูกอมอะ ยัง
<laughs> มันมันแบบมันเล่นเองมันตบมุกเองมันเป็นเสียงคนคนเดียวมันเลยไม่ฮาเท่าไหร่นะวัยรุ่นนักทำอุปกรณ์พี่ฟีโน่ส่งอะไรมาเนี่ย
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
โอ้ แต่ละคนเนาะ พี โอ เอ็ม ตึงสุดครับพี่ หมวกเอฟเสื้อแรง เกงขาว กดทีม นี่ สี่หนึ่งด้วย รู้เลย รู้เลยมาอย่างเงี้ยรู้เลย <laughs> ว่าแล้วรู้เลยยังไงก็ต้องนั่งแคมป์ ลักษณะมาอย่างเงี้ยนะเม็ดเดียวเองนะ ยังไม่ผ่านนะอภิวัฒน์นามชูดูหน่อยครับพี่ใส่สบงแล้วทรงพลังฝากช่องด้วยห้าห้าห้า
ที่สิบเอ็ดมิถุนาผมลาพักผ่อน
หาทำได้นี่นะตึงจัด อืม
Arianto ya Arianto ya.
เย็นเค <laughs> คลิปนี้น่าจะนานแล้วนะคลิปประเภทเนี้ยวิ่งหนีอะไรอะนุช <laughs> เป็นใครใครจะอยู่เล่าวิ่งตามตูดซะขนาดนี้นะ <laughs> เป็นพี่พี่ก็วิ่งนะวิธีหลอกคนโง่แบบง่ายๆเอ้า ทำไมดูไม่ได้อะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอชิบหาย <laughs> คุณผู้ชมผมโดนแล้ว <laughs> ผมโดนเองแล้ว โอ้ยในที่สุดผมก็โดน <laughs> มันไม่ใช่วิดีโอครับแต่มันเป็นรูปภาพ ได้ได้เลยเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ได้เดี๋ยวต้องมีของผมสักวันแหละคุณผู้ชมเตรียมเลยเล่นผมอย่างนี้ใช่ไหมได้เลย
บุคคลที่หนึ่งมุมมองบุคคลที่สองมุมมองบุคคลที่สาม
อ่า เย้ <laughs> acting ดู acting อยู่ทุกคน <laughs> ดู acting พี่เขาอะไร อืม <laughs> เอ้าเดี๋ยวเทพเจ้าล่วง อ๋อ <laughs> โปรเจอโปรคุณผู้ชม <laughs> โอ้นั่นแม่นายเหรอ
วันนี้หนูจะออกไปเที่ยวกับแฟนนะแม่แม่ไม่ห้ามอะไรมากนะแต่แม่ขออย่างเดียวอย่าลืมป้องกันด้วยแต่แม่หนูอายุสิบสองเองนะกูยี่สิบสี่ชัดไหมกูยี่สิบสี่กูมีลูกตอนอายุเท่ามึงอะ
อ่า อ่า <laughs>
ใจเย็นก่อนนะคุณแม่
กูยี่สิบสี่ที่ผมรู้เลย
ทำอะไรป้องกันนะท่านผู้ชมนะและแล้วลูกสาวก็พาแฟนมาให้คุณแม่รู้จักภาพที่มีเสียงฮะ
<laughs> เออ เออ <laughs>
นั่นแม่นายเหรอ อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เต้าน่ารักส่งอะไรมา อ๋อคลิปแกล้ง เอา <laughs> เอา <laughs> ไอ้พวกนี้งงจริง <laughs> เจอนั่นเล่นมายากลสวนกลับนะ <laughs> คามุยนะ กาบักตินี่ละสิไผ ส่งอะไรมา
หึ
แมลงในประการกบก็ไม่ไป
อ่า
หน้าคือแง้มตีนกบนี่มีตีนกบมาขี้ลายตื่นอยู่
ก็มือตาเบิ่งดีๆดูอายบ่รอมาตัวใดมันสิรอในบ้าน
เออ
คนหล่อมันต้องแบบนั้น
เออ
หน้าทางดังคม
เออ
มีแม่นหน้าคือหีควายแบบนี้
จักมันรอปานใด
เออ
เบิ่งหน้าแลมคือมักชอบไทยนี่
เขาเอ่ยว่าหน้าวีเชฟ
ไม่ผมไม่ขำอะไรนะคุณผู้ชมใช่ไหม ขำไม่ตรงหน้าเงี่ยมตีนกบเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่พอผมก็พอเข้าใจแหละก็คือคล้ายๆแบบนิ้วเท้ากบอะไรวันนี้คุณผู้ชม <laughs> ผมก็พอฟังรู้เรื่องแต่ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ก็พอฟังเข้าใจนะอะไรเนี่ยห้าห้าห้า <laughs> หาทำเนาะตกปลาไปสี่เจ้าวิกผมไปทำไม <laughs> Damage เป็นเหตุสังเกตได้
เย้ชนะแล้วโว้ยกูชนะแล้ว
อืม
เย้ดีใจว่ะ ไอสัตว์ damage กูต้องสองพันเจ็ดแต่กูไม่ได้ kill เลย เออมึงจะแก้ตัวกันไงรัก
<laughs> Damage สองพันเดี๋ยวไม่ได้คิวนะไม่ต้องพูด
อะไรไม่ต้องพูด มึงเป็นคนทำใช่ไหมไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เออมันคือ
ไม่ต้องพูด กูจะถามมึงอีกทีไม่ต้องพูด
ไม่รู้ครับพี่มีคนโยนมาให้ผมตรงนู้นแล้วผมก็
ไม่ต้องพูด
เออ แล้วมึงจะถามกูทำเพื่ออะไรไม่กูพูดนะ โอ้ส่งครั้งที่สองครับดูให้หน่อยนะครับ ผมฆ่าคุณได้ไหม
ซ้ำศพด้วย
โอ้มันช่วยมันช่วยมันมีคนพี่มันมีคน
Me and my friends at the table doing shots fast and then we talk slow.
โอเคประมาณนี้ผมฆ่าคุณได้ไหม
ฆ่าไม่ได้ยิงกันไม่ได้
อ่าเสียดาย
จะล่อทีมตัวเองซะแล้ว
ทำไมเมื่อคืนเธอไม่ตอบแชทเราเออแชทอะไรก็เมื่อคืนอ่ะเราถามว่าหลับยังก็หลับไปแล้วไงแล้วทำไมไม่ตอบว่าหลับแล้วก็หลับไปแล้วจะให้ตอบยังไงหลับไปแล้วก็ต้องตอบถ้ากูตอบแสดงว่ายังไม่หลับไงเธอเปลี่ยนไปอ่ะเอ้า กูนอนไปแล้วไงมึงจะเอาอะไรอ่ะ เอาอะไร คุณผู้หญิงครับ ไม่ตอบคือหลับรู้จักอาการหลับไหมฮะหลับคือไม่รู้ตัวฮะคือ คือหลับอะคือไม่รู้ตัว
ไม่เกี่ยวกับฟรีไฟดูหน่อยนะครับที่มาของคำว่ากัดไม่ปล่อย อะไร เวรีกูดอันนี้เวรีกูดนะเออ อะไร อะไร ไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมไอลิงจ๋อฮะตะกือ
ถึงแต่งตัวแบบนี้ ก็ตามเนี่ยครับ
ใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดินเดินเดิน
ก็สรรหามาเนาะเนาะ เอาไปเอาไปแล้วกันเวลีกูดนะโอ้
<laughs>
มีแถม เออไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ฮาจริง
กูถามจริงนะทำไมทำไมก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยหยุดหยุดหยุด
อืม
ตอนนี้พอพอพอแล้วทีพอทีพอทีมึงรู้ไหมเนี่ยว่ากูเนี่ยรอพวกมึงเนี่ยรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด โถ่เอ้ยไหนบอกให้แม่มาต่อตัวเลยต่อตัวเลย ใจ กูกลับมาทำไมเนี่ยกลับมาทำไม บ้านนา โดนน้อง ไม่ต้องกลับ มึงก็ต้องยกออกถ้าปล่อยเอาไว้นานไป มึงโทรเรียกกูมาเพื่อที่จะมารับมึงเลี้ยงส่งกันเลี้ยงส่งให้พอกับเราความเศร้าทำเอาเจ็บมึงเงียบๆใช่ไหมเนี่ยจ่าเขาโบกแล้วเนี่ยจ่าโบกตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเร็วไปหรือไม่มีแต่จะบอกมึงมาจะโบกอะไรไม่เอานะเอาหลังอะพาวๆไปมั่งพวกมึงอะ
เออ เออ ไปได้ทุกเพลงในแก๊งนี้นะเฮ้ยโลนซ่ามามีหวังว่ะคลิปเนี้ย <laughs> เฮ้ย อุ้ย <laughs> ก็สรรหามาเปรียบเทียบเนาะเฮ้ยไอ้นี่น่าจะฮาอยู่นะ <laughs> เออนี่เป็นไง <laughs> เออ นี่ ไอตัวแรกที่วิ่งไปนี่ฮามากกว่านะถ้านักเรียนทราบว่า
นักเรียนทราบว่าเพื่อนขายบริการนักเรียนควรทำอย่างไรก
อ่า
ทดลองใช้บริการขออุดหนุนกิจการค
เออ
ตักเตือนและแนะนำงอขอส่วนลดคอกอครับครูก
<laughs>
ของงอครับไม่มีใครตักเตือนเพื่อนเลยเหรอ
เออ
ใจคอมึงไม่ตักเตือนเลยเหรอนอกจากไม่ตักเตือนแล้วมึงยังอุดหนุนมึงยังขอส่วนลดอีกใจมึงอำมหิตมากเลยนะ
เออ
ไอ้เปรต
สนับสนุนนะผู้ชมนะ ไอ้พวกเนี้ยเป็นไงบ้างครับผู้ชมสำหรับฉากเกรียนๆฮาฮาเวรีกุ๊ดถ้าใครชอบก็ลืมกระทืบไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะผู้ชมพบกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับจุ๊บ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.